วันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันพี่เป็นประเด็นร้อนในโซเชียลสดสดร้อนร้อนใหม่มาก
อันนี้สดๆเลยนะ เออ
เรื่องของตำรวจพี่
อือฮึ
ไปปราบผี
พอตำรวจปัดเป่าเสร็จเรียบร้อยหายเลยแสดงว่าตำรวจมีวิชา
แล้ว หาย ตำรวจมีวิชา
ครับผม
อ่ะลุงลงว่าไงลุงลงว่าไง
ก็ขำอยู่นี่ไง
<laughs> ใครจะมีดวงที่การเงินของเรานะคะจากพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือได้สายมูห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บี้ข่าวล้วงดวงสุดปังรายการข่าวที่จะทำให้ข่าวของคุณเนี่ยนะคะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะเราจะมีสองผู้เชี่ยวชาญนะคะมาร่วมพูดคุยถกเถียงในประเด็นต่างๆกันนะคะแล้วช่วงท้ายของรายการของเราสายมูห้ามพลาดเพราะเราจะมีดวงปังๆดวงใครปังดวงใครพังนะคะก็เช็คดวงได้กับในรายการของเราเลยค่ะขอต้อนรับนะคะสองผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะลุงลงและพี่เจี๊ยบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะวัน
โอ้โห
ครับผม
นี้มีอะไร
วันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันพี่เป็นประเด็นร้อนในโซเชียลสดสดร้อนร้อนใหม่มาก
อันนี้สดๆเลยนะ เออ
เรื่องของตำรวจพี่ไปปราบผีข่าวนี้เกิดที่จังหวัดเชียงรายสภ.เวียงชัยมีตำรวจเขาบอกว่ามีผู้หญิงโทรมาหาเขามาร้องเรียนว่าเขามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในบ้านอยากจะให้คุณตำรวจมาช่วยดูหน่อย
อือฮึ คือสงสัยตัวเองว่าตัวเองเนี่ย
ถูกต้องที่บ้านมีซึ่งคนนี้โทรมาเป็นอาทิตย์เลยโทรมาทุกวันโทรมาเป็นอาทิตย์คุณตำรวจก็ไปหนึ่งรอบไปดูเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรไม่เจออะไรกลับมาผู้หญิงคนนี้โทรไปอีก
มีผีอยู่ที่บ้าน อ่า
วันนั้นนะคะโทรไปถึงสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้ง ว่าคุณตำรวจต้องมาดูเดี๋ยวนี้มีคนอยู่ในบ้านเขาจริงๆมีคนทำคุณใส่ใส่เขามีบางอย่างอยู่ในบ้านเขาจนคุณตำรวจเนี่ยนะคะต้องกลับไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ตัวทั้งวันละ
อืม
แล้วคุณตำรวจก็ด้วยการใช้ไหวพริบต่างๆได้มีการเขาเรียกว่าอะไรทำพิธีปัดเป่าให้
อันนั้นคืออะไรอ่ะเขา
โดยตำรวจใช้ควายธนูปัดเป่าให้
นี่เหรอ เออ
เออ
พี่
ปัดเป่ามีคาถาด้วยภาษาเทพซึ่งไม่เหมือนใคร
จนสุดท้ายผู้หญิงคนนี้โอเคขึ้นเอ
เฮ้ยแต่ว่าเขาโทรสองร้อยกว่าครั้งเลยนะเขาต้องเดือดร้อนจริงๆอ่ะในฐานะของประชาชนอ่ะเขาคงขอที่พึ่งจริงๆนะครับอันนี้ผมว่าตำรวจจะเก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาคงโดนจริงๆ
อ ถูกพี่ว่ายังไง พี่ว่าพี่ว่า ใช่แน่ๆ เขาคิดว่าเขาโดนจริงๆไม่งั้นเขาไม่โทรไปถึงสองร้อยกว่าครั้งเขาร้องเรียนมาเป็นอาทิตย์แล้ว
พอพอตำรวจปัด พอตำรวจปัดเป่าเสร็จเรียบร้อยหายเลย
หาย
หายครับหายเลยเนี่ย
หายเลยไอ้คุณไทยที่ว่าเนี่ยได้ไอ้
อันนี้หลักสูตรใหม่นะฮะเนี่ย
ไอ้สิ่งที่มารบกวนเขาหายเลยแสดงว่าตำรวจมีวิชา
ตำรวจมีวิชา
ครับผม
อ่ะลุงลงว่าไงลุงลงว่าไง
ก็ขำอยู่นี่ไง
เขาไม่ได้มีคุณใส่มาตามเขาหรอลุง
นี่ นี่ถ้าเราดูคลิปเต็มเลยนะแล้วเดี๋ยวมันมีนักข่าวไปไปถามตำรวจ
เออ
อืม
ตำรวจก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่มีวิชา
อืม
ไม่ได้มีวิชาอาคม
อะไร เขาเป็นแค่หมู่ตำรวจคนหนึ่ง
ค่ะ
ยศก็ไม่ได้ใหญ่เป็นตำรวจชั้นประทวน
อ่า
อ่า
คือเขาก็อ้างว่าเขาอ่ะเป็นลูกศิษย์เขาตอนแรกอ่ะ
อืม
เขาใช้คาถานู่นนี่นั่นไม่ได้ผลไม่ได้ผลก็เฮ้ยงั้นเอาควายธนู
อืม
เอาควายธนูใช่เขาบอกว่าควายธนูมาไล่ปราบ
ควายธนู เอาควายธนูมาไล่เพราะเขาเป็น
แล้วที่เราเห็นเห็นภาพตอนนี้นะฮะนะครับเขาเป็นคนที่ปัดน้ำมนต์นะฮะ
อ่า เขาบอกว่า
น้ำมนต์
คนที่ถือพานให้นั่นก็คือสารวัตรนั่นนะ <laughs> ใช่ไหมน่าจะเป็นสารวัตรผมว่านะฮะรถยศใหญ่กว่า
เขาบอกว่า สวดบทอะไรที่เขาพอได้อะพอได้อะเขาก็พอได้อิติปิโสเขาก็เอาอิติปิโสมาเอาทางสมาสมุโต
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ท่องบทสวดอะไรที่ยากเย็นเขาเป็นบทสวดทางศาสนาง่ายๆ
อ่า แล้วเขาก็ใช้วิชาเขาคือไปอย่ามาอยู่
คือ
พี่คิดว่าเรื่องของการทำคุณไสยมีจริงไหมดีกว่า
ผมเชื่อห้าสิบห้าสิบผมว่ามีจริงมันคือมันมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วฮะมันก็ต้องมีการทำคุณไสยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอีกคนนั้นโดนของเว้ยไปเอาของออกให้หน่อยอะไรเงี้ยมันมีมามันเป็นเรื่องเล่ามามันก็ต้องมี
อืมอาจอาจจะมีจริง เออ
ไอ้โดนไอ้พวกไอ้พวกโดนของก็กูเจอมาเยอะแล้วสุดท้ายโดนของผัวนั่นแหละ
ที่มาแหละ
จริงๆเดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่าในกรณีนี้ที่เราเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เขาดูแบบเฮ้ยเขาเห็นอะไรแบบเนี้ยคือเขาได้มีโอกาสทางคุณตำรวจเนี่ยพาเขาไปตรวจสภาพจิตใจแล้ว
เออ
เออ
อ่า
ปรากฏว่าปกตินะ
ก็ปกติคนพวกนี้
อ้าวเขาปกติ
เออ
ตรวจดูอะไรก็ปกติทั้งนั้นแหละ
ใช่
อืม
แต่คิดไปเองมโนมโนภาพต่างๆมันผุดขึ้นมาเขาเป็นโรคประสาทอ่อนๆเข้าใจไหมคำว่าโรคประสาทโรคประสาทเนี่ยไม่มีใครยอมรับหรอกไม่ใช่บ้านะ
อ๋อ
ลุงไม่ได้หมายถึงความ
คือทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นตรงนี้แต่จะเป็นเรื่องไหนก็เป็นอีกเรื่องนึง
ลุก นอนไม่หลับก็คือประสาท
อ๋
เออ
โรคประสาทเขาเรียกว่าโรคประสาทอ่อนๆ
อ
ครับ
แล้วสุภาพสตรีท่านนี้ป้าคนนี้ก็เป็น
อืม อืม
ครับพอเขาเป็นปั๊บเขาก็จินตนาการเรื่อยๆไป ตำรวจยังออกมาบอกเลยบอกว่าเขาไม่มีวิชาไม่มีอะไรเพียงแต่เขาอยากช่วยเขาอยากช่วยพอเขาทำโอ้ยนู่นนี่นะออกไปด้วยนี่เป็นสอบกวาวดังตะเบาไปด้วยไปผู้หญิงคนนั้นมันดีขึ้นไง
อืม
อ๋อ
เขาเรียกจิตวิทยา
เออ
จิตวิทยาพอดีขึ้นปั๊บสงบสงบก็ขอบคุณตำรวจ
อืม
คืองานนี้ต้องชมตำรวจชมตำรวจว่าคุณช่วยประชาชนได้ทุกด้าน
จริงๆ คือไหวพริบ
อ่ะ
ของคุณตำรวจ
ช่วยจับโจรก็ช่วยได้เอออันเนี้ยช่วยไล่ผียังช่วยได้เลย
เออ เขาเรียกว่าจิตวิทยาป่ะอย่างนี้จิตวิทยาในการแก้ปัญหา
นี่จิตวิทยา
อืม
จิตวิทยาในการไปหาชมลุงลงชมตำรวจคนนี้เลยนะ
อ่า เออ
แล้วมันเป็นที่พึ่งของประชาชนไง
ครับ
อืม
แต่ประชาชนจะเป็นยังไงแล้วตำรวจแต่จะสงสารตำรวจตอนไหนหรือเปล่า
ตอนไหนคะ
อืม
หลังจากนี้ขึ้นไป
อืม
หลังจากนี้เป็นต้นไปว่าต้องมีใครไปหาจากตำรวจคนนี้อีกแล้วก็บอกว่าไปบ้านฉันหน่อย
อ่า
ยายป้าคนนี้กำลังเป็นนี่คุณลุงคนนั้นกำลังเป็นนี่ว่าเหนื่อยอะเอางี้ดีกว่าเหนื่อย
เออ เออ
แล้วถ้าเปิดโรงเรียนสอนแต่คนนี้แหละถ้าเป็นคนไปสอนนะฮะเป็นหลักสูตรใหม่ของกรมตำรวจเออ
แล้วถ้าตำรวจคนนี้ เสาร์อาทิตย์เปิดสำนักกูว่าคนขึ้นบานเลย
ใช่ยิ่งกระแส
เออ
เออ
ตอนนี้เนี่ยนะเกี่ยวกับตรงนี้ได้ตังค์แน่ๆ
ทั้งๆที่จริงๆคุณตำรวจไม่ได้เป็นคนมีความรู้ใดๆ
เออ
เขาไม่รู้เรื่องเขา
ไม่รู้เรื่อง
ใช่
เขาท่องอิติปิโสเป็นแล้วก็แสดงอะไรให้ดูหน่อยเป็นเท่านั้นเอง
เออ
มึงสังเกตคลิปไอ้เจี๊ยบสังเกตคลิปมีเขาแอบยิ้มน่ะ
จริงๆ เขาแอบยิ้มเขาแอบยิ้มเขาแอบยิ้ม
เขาแอบยิ้มน่ะหันมามียิ้มนิดๆน่ะ
สนุกสนานกับเพื่อนไป
คือช่วยอ่ะอันนี้ดีกว่าแต่จุดประสงค์ของเขาดีมาก
เออ แต่ผู้หญิงก็ไม่มีอาการผีเข้าอีกแล้วปลอดภัยกลับเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ จริงๆจริงๆเขาบอกว่าคุณผู้หญิงคนนี้เขาโทรมาร้องเรียนหลายครั้งแล้วแล้วคุณตำรวจ
เออ
เออ
เนี่ยก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโทรมาอย่างเงี้ยบ่อยๆเรื่อยๆไม่ได้เขาก็เลยหาว่าเอ้ยเราจะไปแก้ปัญหาให้เขายังไงดี
เออ มันเป็นการรบกวนสายโทรศัพท์ถ้ามันมี
ที่จะมีมีเหตุจริงๆ
มันมีเหตุจริงๆเขาโทรเข้ามาแล้วมันไม่ติดล่ะก็เพราะว่าคนนี้โทรไปอยู่บ่อยๆเขาวิธีแก้เขาคือเขาต้องทำแบบนี้ กูยังนึกไม่ออกถ้าตำรวจไม่ทำแบบนี้จะช่วยยังไง
เขาก็จะยังโทรมาอยู่ดีใช่ไหมลุง
ถูกต้อง
แต่ก็ยังแปลกใจว่าถ้าเกิดว่าเขามีเขามีปัญหาเกี่ยวกับไอ้พวกผีพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาทำไมไม่ไปหาหมอผีเขาโทรมาที่กรมตำรวจทำไม
เขาก็ยังโทรมาเรื่อยๆ อืม เพราะว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นคือเขารู้สึกว่าตำรวจคือที่พึ่งทางใจ
เนอะ
ถูกปะเวลาเราเรามีอะไรที่เรากังวล
เหรอ
โรคประสาทอ่อนๆเขาโรคเขาเป็นโรคประสาทอ่อนๆบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีพูดผีอะไรแต่เขาไม่รู้ว่าอะไรวะ
เราโทรหาโทรหาตำรวจก่อน อ่ารู้สึก
อัน
อ่า
ได้ยัง
นี้เราเราแนะได้ไหม
นี่เขาข้างป้านะนี่เขาข้างป้านะ
เออ
อะไรวะมันกวนเราอยู่บ่อยๆพอตำรวจปั๊บทำเป็นนู่นนี่ปั๊บไอ้เนี่ยมันเหมือนกับช่วยให้เขาไปเบาอ่ะจากหนักเป็นเบาอ่ะ
เออโทรหาตำรวจดีกว่า เ
อืม
เอ้ยดีขึ้นเว้ย
ออ สำหรับข่าวนี้นะคะต้องขอชื่นชมคุณตำรวจที่มีปฏิญาณไหวพริบที่รวดเร็ว
ครับ คุณเก่งมาก
หาวิธีในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะอย่างที่ลุงลงบอกจับโจรก็ได้เรื่อง
ครับ
อืม
ปราบผีคือมันเป็นเรื่องของความสบายใจแหละเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้มีวิชาใดๆนะคะแต่ทำให้ผู้หญิงคนนี้สบายใจ
ใช่ใช่ใช่ งานนี้ถ้าไม่ไปเป็นตามไม่ไม่ไปหาตำรวจคนนั้นนะถ้ามาหาลุงลงลุงลงเรื่องใหญ่กว่าเลยนะ
ลุงลงจะยังไงลุงลงจะทำยังไง
โอ้เอ็กโหทีมงานเพียบใช่ไหมล่ะ
เออลุงลงเล่นใหญ่กว่าเลยนะมีมีเข้ามีอะไรแล้วก็ชี้นะมึงไปทำอะไรให้เขาอะไรเงี้ยอย่างคนนี้อาจจะเปิดเผยก็ได้
จะจัดเลยเออ เออ เออ
โอ้วันนั้นนะฉันไปแก้ผ้าเต้นอยู่ตรงต้นกล้วย
อ่ารู้ประเด็นแล้วเป็นที่มาโดนผีตรงนั้น
เออ
เอาละค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะขอชื่นชมคุณตำรวจจริงๆนะคะที่สามารถอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ
ใช่
ครับ
สำหรับช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะอีกหนึ่งข่าวนะคะ
อ้าว
พลุประทัดงานศพมันทำให้คนบาดเจ็บยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ
อืม
ข่าวนี้นะคะเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอปักธงชัยนั่นเองคือเขาบอกว่ามันมีงานศพอยู่ใกล้ๆแล้วมีพลุเนี่ยตกลงมาใส่หัวของนักเรียนน้องที่บาดเจ็บมีสามคนคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส กลับเข้าสู่บี้ข่าวล้วงดวงสุดปังนะคะเมื่อกี้เราถกเถียงกันไปแล้วเรื่องของความเชื่อเบรกนี้กันบ้างอีกหนึ่งข่าวที่เป็นประเด็นนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะ
เรื่องนี้เกี่ยวกับความเชื่อนิดๆแต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บนั่นก็คือมีพลุตกใส่หัวผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นเด็กเท่านั้นเองข่าวนี้นะคะเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอปักธงชัยนั่นเองคือเขาบอกว่ามันมีงานศพอยู่ใกล้ๆแล้วมีพลุเนี่ยตกลงมาใส่หัวของนักเรียน
เออ เนี่ยอันเนี้ย
อืม
ไปดูคลิปดีกว่าเรามีคลิปมา
อ่าอ่า
อืมไป
ให้ดู
อ่าอ่า
ดูเลยฮะ
น่ากลัวมากค่ะ
เด็กนักเรียนเดิน
มาแล้วมีเด็กสามคนนะคะเดินมาด้วยกัน
เดินออกมาจากเรียนที่วงไว้นะ
ใช่ค่ะนี่เดินมาด้วยกันนะคะ
เนี่ย
ทันใดนั้นนะคะมี
โอ้โห
พลุมาจากงานศพ
เฮ้ย
เขามีการชาปนกิจศพอยู่ใกล้ๆเป็นความเชื่อว่าเรามีการส่งดวงวิญญาณ
อ่า คือ
อ่า
แต่บังเอิญว่าพลุเนี่ยมาลงที่ใส่น้องคนนี้น้องที่บาดเจ็บมีสามคนคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะมีเลือดไหลเพราะว่าตกลงมากลางศีรษะอีกสองคนก็บาดเจ็บเหมือนกัน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่า
ประเด็น
เราพูด
ยังไง
ละทีนี้ประเด็นละ
อืม
ใครจะเข้าข้างพลุ
ไม่ไม่ได้เข้าข้างพลุเดียว
คือเราต้องถกไงรายการเรามันต้องถกกันไงมันต้องไม่เข้าไม่เห็นด้วยด้วยกันไง
ไม่ใช่ใครเข้าข้างพลุเข้าข้างว่าเราควรจะมีการจัดพิธีแบบจุดพลุในพิธีอยู่หรือเปล่า
เอาแล้ว อ๋อโอเคนะไม่ได้เข้าข้างพลุ
คนคนมีไหม
ไม่ได้เข้าข้างพลุพูดมา
ถูกต้องแล้ววิถีเข้ามาตรงเนี้ยแล้วคุณไปเดินตรงนั้นทำไมผมจะไม่พูดอย่างนี้กันนะ
ไม่ใช่ เราจะมาพูดคุยกันว่าในงานชาปนกิจศพเนี่ยควรจะมีการจุดพลุ
เออ อันตรายมาก เออ
คือ
เพื่อส่งดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่า
แต่ถ้าพูดกันดังโบราณโบราณเนี่ยมันมีมานานแล้ว
ครับ
อ่าเขาบอก
อืม
แต่ใจลุงอ่ะใจลุงอ่ะไอประเด็นแบบนี้มัน
มีมานานแล้ว
อืม
อันตรายก็ไอเหมือนกับไอที่จุดโคมไฟครบ
มันเคยมีข่าวใช่ไหมลุงลง
เออโคมที่มันลอยขึ้นบนฟ้าบางทีไหม้ไหม้ไหม้มันก็ค่อยๆล่วงมาไปตกหลังคาจากอันนี้ก็ก็
อันนี้ก็อันตราย
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเงี้ยถ้ามันเลิกได้มันก็ดีอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่เกิดอันตรายเข้าใจไหมเหมือนกับสมัยก่อนลุงลงจะเล่าให้ฟังอันนี้คือเรื่องจริงเลยเพื่อนชื่อไอ้ห้อย
อืม ค่ะ
อืม
สมัยก่อนตอนเย็นๆเขาจะเอ่อก่อนที่ก็จะเผาศพทุกวันเลยเขาจะมีนี่เลยนะสามป่องเลยนะบุ้งแรงๆเลยพวก
โอ
คือเย็นเนี้ยจะเผาศพเนี่ยเขาจะมีจุดเลยสมัยก่อนนะ
้ ใหญ่เลยเหรอลุง
ที่ที่บ้านนอกโอ้โหแรงมากบุ้งขึ้นไปปึ้ง
อ๋อ
บุ้งแล้วมันจะมีกะลาและ
แตก
กะลา
กะลาเนี่ยหล่นมาโดนหัวเพื่อน
คือมันเป็นมันมันเป็นพลุที่ทำกันเองถูกไหม
เป็นผู้โบราณอะผู้โบราณที่
เออพลุโบราณ
คือคนสมัยก่อนเขาจะใช้กะลากะลามะพร้าวเป็นลูกเลยอัดดินเข้าไปข้างใน
ที่ เออ แล้ว กะลา ตกใส่หัวเพื่อนลุงเดินมาด้วยกันเนี่ย
เออ
ตกป้องเลือดไหลมาอย่างนี้เลย
อุ้ยอ่า
เออ
เคยเห็นมากับตาแล้วเพื่อนเดินมาอยู่ข้าง
อืม
ถ้ามันตกใส่หัวเราเราก็คงจะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแผล
เราก็ไหลอะไร
เคยมีกรณีนะฮะอันนี้ก็คือคนรู้จักในวงการบันเทิงไอ้ที่เขามีการจุดกันพอจุดเสร็จปั๊บแล้วมันไม่ติดไงเหมือนมันฝ่อไงไอ้นี่ก็วิ่งออกจากวงเหล้าแล้วไปดูพลุพอจับขึ้นมาเสร็จปั๊บมันลั่นเข้ามาหน้านี่หายไปแถบหนึ่ง
ใช่ไหม ค่ะพี่เจี๊ยบ ระเบิด น่ากลัวมาก
แล้วก็มีประเด็นหนึ่งไอ้จูเพื่อนกัน
เออเออ
ไอ้จูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ้จูชื่อจูชื่อจูจริง
ชื่อเพื่อนเหรอชื่อเพื่อนเหรอ
อุ้ยทำไมแต่ง
ชื่อจูจริงตรุษจีนประทัดประทัดปั๊บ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 ตรุษจีน
อ่าแล้วก็สุดท้ายมันจะ
อ่า
ประทัด
ใหญ่
เด็กก็จะวิ่งไปแย่งไอ้ประทัดที่มันไม่ระเบิดเอาไปเล่นเพราะมันจะมีไอ้ประทัดที่มันยังมันด้านอย่าง
ด้านอ่า
อ่าอ่าอ่า
ด้าน
อ่า
ไอ้จูเอ๊ะอันนั้นเว้ย เอ๊ะกูได้เลยป้องบึ้ง เลือดไหลเต็มเลยไอ้จูอะแต่นิ้วไม่เป็นไรนะ
เลือดนิ้วนิ้วไอ้จู
นิ้วไอ้จู
นิ้วไอ้จูไม่ใช่ไอ้จู
<laughs> ไม่ใช่จูนิ้วนิ้วจูเลือดไหลประเด็นเดียวกันไอ้ไอ้อย่างนี้เลย
เออ
ไปเรียนก่อนไหมอย่างพี่คิดว่ายังไงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อสำหรับคนที่มีความ
ประเพณี
จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นความเชื่อแล้วก็ประเพณีมากกว่านะฮะโดยการที่ว่ายิ่งส่งสูงเท่าไหร่แล้ววิญญาณก็ยิ่งไปสูงขนาดนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นความเชื่อมันเป็นอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็ควรจะมีต่อได้แต่คุณต้องปรับปรุงหน่อยนะฮะว่าการจุดพลุเนี่ยมันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องจุดใช้ประทัดที่จุดในปี๊บก็ได้
เชื่อ ค่ะ เออ อา
ให้มันมีแต่เสี่ยงเอาเสียงเนี่ยส่งวิญญาณ
คือจริงๆคือจริงๆใน
เออ
ขึ้นไป
ในสมมติถ้าเราเป็นทางฝั่งญาติของผู้ตายของของของที่เราการจัดไปงานอยู่เราก็อยากให้มีการส่งดวงวิญญาณเพราะมันเป็นความเชื่อว่า
เออ
ประเด็นนี้
ญาติเราจะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ถูกไหม
ประเด็นนี้นะที่ประเด็นนี้ถ้าเป็นฝรั่งนะฟ้องงานศพนั้นหมด
เออ
หมดตัวเลย
โอ้โหเรียกหมดตูดเลยนะบอกให้รู้ถ้าเป็นฝรั่งนะ
มีสิทธิ์ มี
อืม
อ่าเอาทนายฟ้องหมดตูดเลยนะบอกให้รู้แต่คนไทยก็คุณป้าคุณยายก็มึงไปเดินยังไงวะ
สิทธิ์อ่า จริงจริง
อะไรไม่โทษผู้
เออ
ใช่
กับประโทษเด็กเนี่ย
เออ
จริงจริงจริง
แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรมีถ้ามันอันตรายไอ้ไฟพวกนี้มันเราไม่รู้หรอกว่ามันจะบางทีจุดขึ้นไปมันขึ้นสูงกลับลงมามันแตกมันอะไรเงี้ยอย่าง
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมลุงโล
เงี้ยมันแตก ใช
อืม่
แต่จะบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยนะคะคนที่เขาจัดงานศพเขารับผิดชอบเต็ม
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไงก็ตาม
อ่ะอันนั้นโอเคโอเค
แต่มันก็ไม่
สมมุติถ้าเกิดว่ามีความสูญเสียมันรับผิดชอบกันเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอต้องบอกอย่างนี้
คือ สุดท้ายสมมุติไม่ได้โทษทีนะถ้าเด็กคนนี้มันเกิด
เป็นอะไรขึ้นมา
เกิด เป็นอะไรขึ้นมาที่มากกว่าปัจจุบันมากกว่า
เออ
มากกว่าการอยู่สาหัสอ่ะ
อันนี้ จะใช้อะไรวะ
อืม
และอีกอย่างพลุที่ไม่มีคุณภาพก็มีเยอะนะฮะควรจะไปหาเจ้าดังๆดีกว่าที่เขาทำแล้วมันมาตรฐานควรจะมีแต่ให้มันปลอดภัยกว่านี้ได้ไหม
ถ้าเกิดว่ามีและปลอดภัยกว่านี้ได้ก็จะดีทั้งสองฝ่ายคือถ้าเกิดว่าในบริเวณนั้นไม่ได้มีชุมชนไม่ได้มีโรงเรียนไม่ได้มีอะไรการจุดตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้แต่ถ้ามี
ใช่ เออ ถูกต้อง เหมือนเราไปหลายๆวัดเงี้ยเราก็จะเห็นวิธีการจุดประทัดนะฮะเขาก็ไม่จุดข้างนอกเขาจะมีห้องต่างหากเลยนะฮะเขาไปจุดข้างในแล้วปิดประตูให้เรียบร้อยให้มีแต่เสียงออกมา
อ่า ค่ะ มีโซนที่มีโซนพิเศษ
เขาเรียก safe safe
โดยที่อ่า safety
สมัยก่อนลอยกระทงโอ้โห ปัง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 พอเขาสั่งห้ามก็ไม่เห็นเป็นไรก็เล่นกันสนุกนี่
เอ
ก็เล่นกัน
เออ
อ
สนุกนี่เหมือนกับเอ่อบ้องไฟ
บ้องไฟ
บ้องไฟเนี่ยเขาก็เป็นเป็นประเพณีที่แบบมีมานานแล้วแต่เขาก็ดูความอันตรายถ้าคุณไปเล่นตรงนี้เขาก็ห้ามให้คุณเล่นได้ตรงนี้ให้คุณยิงได้ขนาดนี้ให้คุณเนี่ย
มีบริเวณจัดเป็นสัตว์เป็นส่วน
เขาก็ทำกันเขาอนุญาตแค่ไหนก็ทำแค่นั้น
อ่
ครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
า หนูเคยมีเพื่อนหนูเคยมีเพื่อนที่เขาเล่นประทัดแบบแบบที่ลุงลง
คนอย่างมึงมีเพื่อนเหรอฮะ
ลุงหนูเพื่อนเยอะ
โอ้โห อ่านก็ไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวหนูว่าเพื่อนเยอะหนูจะ
โอเค
เออแต่เพื่อน
เป็นเพื่อนลุงด้วย
เดี๋ยวมึงก็เข้าข้างลุงเดี๋ยวมึงก็เข้าข้างเจี๊ยบคนอย่างมึงมีเพื่อนเหรอไป
เขาไม่สูงเลยเนี่ย
มีเพื่อนหนูมีเพื่อน
อ่ะแล้วไง
หนูมีเพื่อนคนหนึ่งเล่นประทัดแบบที่ลุงลงบอกมันเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วเขาถือขึ้นมาแล้วเหมือนเขาอ่ะจุดแต่เขาโยนทิ้งไม่ทันแตกในมือนิ้วขาดเลย
เออ
แตกในมือนี้
นิ้วขาดเลยอันตราย
อันตรายนะ
อันตราย
แตกในมือเนี่ยมันแล้วมันจะเลอะ
มาก
เออใช่
เออ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่
แตกในปากก็ไม่ได้ปากฉีกเลย
ไม่ได้
ปากที่
ไม่ใช่คนละเรื่องกันหมายถึง
บางทีอมประทัดอย่างนี้มันจุดปั้งเออ
ก็พูดประทัดกูพูดประทัด
แตกในปากไม่ได้ไงมันมาทำเวอร์ไง
เคยมีตลกเอาไปแหย่จมูกแล้วก็จุดกันแล้วก็ผิดดอกเนี้ยจมูกฉีกไงก็
เออ
เออเพราะฉะนั้นนะ
มี
เออ
คะพวกประทัดพวก
แตกในจมูกก็มี
แตกในปากสกปรก
ใช่สกปรกอะเพราะว่าเชื้อโรคเยอะ
อืม อืม
เอาล่ะพอเรื่องเนี้ยคือจะบอกว่าประทัดอันต
ทำไมตาฉ่ำๆมาไป
อันตรายมากๆเลย
คือแต่ก็ต้องชมงานศพว่าชดใช้เต็มรูปแบบอันนี้คือความรับผิดชอบของเขา
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะแต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยจะดีที่สุดนะคะดัง
ใช่ อืมอืม
ครับ
นั้นคือจะจัดงานอะไรอย่างที่ลุงลงบอกว่ามันมีเรื่องของประเพณีได้ทำได้ไหมยังทำได้อยู่ในบางอย่างแต่ให้เลือกหน่อย
มนุษย์ มนุษย์อะไรที่มนุษย์เป็นคนกำหนดมนุษย์ก็กำหนดกลับได้เหมือนกัน
ต้องค่ะ
มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมามนุษย์เป็นคนคดคิดขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาก็เปลี่ยนแปลงได้
อืม
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีจัดพลุอ้าวจัดอย่างไรที่เจี๊ยบบอกหาห้องสักห้องที่มันปิด
จัดเป็นพื้นที่เป็นสัดส่วน
จะจุดไปเลย อะไรก็ได้โป๊ะป้าโป๊ะป้าอะไรอยู่ในนั้น
ขอให้ดังขนาดไหนก็ได้ ไม่เดือดร้อน
อืม
เออเอ
ใคร
ถูกต้องค่ะเพราะถ้ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้นมันแก้ไขไม่ได้
อแต่ แต่ไอ้ที่มันไปสู่สาธารณชนน่ะ
ข้างบนอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้มันก็น่า
มันน่ากลัว
เสี่ยง
กลัว
แล้วยิ่งงานใหญ่ๆอ่ะพลุก็ยิ่งเยอะลองมันล้มมาสักแถบนึงแล้ววิ่งเข้าหาคนอย่างเงี้ยอันตรายแน่ๆ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เออมันมีมันมีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามการสูญเสียไม่ควรเกิดขึ้นอย่างแรกล่ะแล้วน้องเนี่ยเป็นเยาวชนยังเด็กอยู่เลย
น้อง น้องตอนนี้น้องจะรู้หรือยังว่าเขาโดนอะไร
เพราะว่ามันลงมาปุ๊บแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
เขาเดินกลับบ้านของเขาอะเดิน
ล้มลงไปเลยนะ
อืม
กลับบ้านกับน้องกับกับอะไรซ้ายขวาแล้วเด็กซ้ายขวาสองคนก็เห็นว่ามีอัน
โอ้ ใช่โดนโดน
ติดล่ามแห
ได้ไปด้วย
สะเก็ดโดน
ไปด้วย
แต่
สะเก็ดเหมือนกันเพราะจริงๆสะเก็ดพวกนี้ก็ก็ก็อันตรายใช่ไหมลุงลง
อย่าว่าแต่น้องเลยอันตรายนิดหน่อยนะ
ก็คือระเบิด ระเบิดทั้งนั้นน่ะ
ถ้ามันไปโดนแขนโดนขายังพอว่าเข้าตาล่ะตาบอดไหม
ตาบอดเอาล่ะอันตรายนะคะอยู่ใกล้ตัวไม่ว่าจะไปไหนก็ควรจะระวังแล้วกันนะคะ
เออ
สำหรับช่วงหน้านะคะเรื่องการเงินดูยคนฟังของเราฟังแล้วหูผึ่งเลยใครจะมีดวงที่การเงินของเรานะคะจากพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือได้ใครจะรวยนะคะสายมูห้ามพลาดค่ะ
อ่า
ไอ้ยี่
อ่า
ได้เลย
ว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรเนี่ยมันมันเรื่องรองอ่ะสำคัญที่สุดคือการเงินน่ะ
จริงๆ
จะมีกินหรือไม่มีกินน่ะ
อันนี้สามารถปลดหนี้ได้ค่ะ
อืม
ยังพอมีเงินเก็บไว้ใช้สอยอยู่
เฮ้ยทำไมมันดีขึ้นเรื่อยๆวะ
ค่ะ ของลุงอะถ้าเกิดว่าลุงไม่มีใครให้หนูยังได้อยู่นะลุงให้หนูได้
กูจะให้มึงทำไม
กลับเข้าสู่บี้ข่าวล้วงดวงสุดปังนะคะช่วงนี้สายมูทุกคนรอคอยค่ะวันนี้เราอยู่กับหมอน้ำค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องวันนี้บอกก่อนลุงลงกับพี่เจี๊ยบจะต้องหูผึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ
เกี่ยวอะไร
วันนี้เราจะดูการเงิน ใครที่กำลังรู้สึกว่าโหยฉันแย่จังเลยอ่ะการเงินฉันมันตกต่ำวันนี้เรามาดูว่าดวงวันไหนนะคะการเงินจะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือได้เลย
อุ้ยวันนี้
อ่
เหรอ
อ๋อ
วันนี้
เกี่ยวกับการเงินคือต้องไง
า
วันนี้
ก็ได้เงินใช่ไหม
สนใจสนใจ
ถูก
แต่ว่าวันนี้เรื่องการเงินมันไม่สำคัญสำคัญว่าพิธีกรเราทำเสียงตอแหลได้
ทำไมอ่ะ
เออ
มันขึ้นอยู่กับที่หน้าตา
ใช่ เออเออ
อยู่ที่หน้าตาด้วย
จริงๆมันไปมันไปตาม inner
คุณหมอทำได้ไหม
ตามนิสัย
ทำได้
ได้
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 เห็นไหม บอกแล้วว่าได้เอาล่ะ
เออ
วันนี้ใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยดวงฉันกำลังการเงินจะแย่ในอนาคตอันใกล้นี้ดวงการเงินฉันจะเป็นยังไงวันนี้หมอน้ำมาเปิด
เออ
ใครเกิดวันอะไรนะเตรียม
อ่าฮะ
อ่
รอดู
ดู
า
นะ
เลยจันทร์ถึงศุกร์นะ
เตรียมรอดูนะคะก็กติกาก็เหมือนเดิมก็คือวันจันทร์จะอยู่กองทางด้านนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวหมอก็จะเลือก
อืม
เดี๋ยววันนี้หมอน้ำขอละเอียดนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ให้
ไป
ได้
คนช่วงนี้กำลังรู้สึกว่าอยากได้ดวงเรื่องการเงิน
อืม
อ่า
ไอ้ยี่
อ่า
ได้เลย
ว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรเนี่ยมันมันเรื่องรองอ่ะสำคัญที่สุดคือการเงินน่ะ
อืม
จริงๆไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่เราต้องมีกินก่อน
จะมีกินหรือไม่มีกินน่ะ การงานบางทียังไม่สำคัญเลยนะทั้งงานไม่มีแต่เงินเยอะ
ยังมีโอเค
ใช่
มันมีโอกาสได้นะมนุษย์เรา
หรืองานเหนื่อยน้อยเงินเยอะอ่
ขอให้มีเงินจะไป
เออ
า
หาความรักที่ไหนก็ได้
บางคนไม่มีงาน
ถูกค่ะ
เยอะแยะไป
แต่มีเงินแต่คนเอาเงินมาให้ก็มีนะ
ก็ม
ถูก
ีอ่ะ
เออ
ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาส
สวยหน่อยอย่างเงี้ย
จริง
ยังหมอมีใครเอาเงินไปให้หรือยัง
ยังเลย
ลุงลงแต่ของ
อ่า
นี่
อ่า
ลุงอะถ้าเกิดว่าลุงไม่มีใครให้หนูยังได้อยู่นะลุงให้หนูได้
กูจะให้มึงทำไม
<laughs> ไม่ได้เหรอ โถ
อ่า
อันนี้ของคนวันเสาร์ค่ะ
เน้นเน้นของตัวเองเนาะวันเสาร์
ใช่อันนี้ของลุงลงวันอาทิตย์
มีดวงไหนที่จะดึงเงินจากเมียมาได้บ้าง
อันนี้ของลง อันนี้ของปาย
ของพี่อะเหรอ
จากเมียอย่างเงี้ย
จากเมีย
ของเจี๊ยบวันนี้ส่วนท่านผู้ชมใครจันทร์อังคารพุธนะรอดูนะเอาคนที่เกิดวันจันทร์ฟัง
อ่า
อ่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
เปิดมา
จะได้ปลดหนี้หรือเปล่าเอ่ยแทนแทนปรากฏว่าไม่ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหม
สายแผ่นแดน
อ้าว
เพราะอะไรรู้ไหม
เฮ้ย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เล่นนะคะรักอิสระเพื่อนเยอะเพื่อนจะชวนไปนู่นไปนี่ไง
เหมือนเป็นคนอาจจะเหมือนกับเวลาไปกับ
อ๋อ
ก็เลย
เพื่อนแล้วเราก็ช่วย
เงินก็ต้องเอามาเปย์
ใช
จ่
เพื่อนเอามา
เอา
า
ดูแล
มาเปย์เพื่อน
ย
เออคือเวลาเพื่อนไม่เลี้ยงเราก็ต้องฟัก
อืม เราก็ต้องเรา
แต่เป็นคนใจดีอ่ะ
ใช่เราเป็นคนใจดี
มีคำ
เออ
เราเป็นแบบเออพ่อเปย์แม่เปย์อะไรแบบเนี้ย
แนะนำไหมมีคำแนะ มีคำแนะนำไหมคะหมอน้ำสำหรับคนเกิดวันจันทร์ว่าจะหลีกเลี่ยงอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
อืม
ถ้าเกิดจะให้แนะนำนะคะเราอะต้องใจแข็งไง
ไม่รับโทรศัพท์มันซะ
เออ
มันไม่ได้หรอกหมอบางทีคนนิสัยแบบนี้มันไปมันไปห้ามเลยครับมันเป็นคนแบบเมา
ใจแข็งนิดนึง
เออ
แล้วกูเองกูฟักเอง
เออ
อ่
อะไรเงี้ยมีนะ
มันอยู่ที่ตัวตัวเราเองหรือเปล่า
เออ
เออมันแบบ
เอออยากจะเปย์
เอางี้ วิธีการหลีกเลี่ยงสำหรับคนวันจันทร์สมมุติว่าอย่างที่ลุงลงบอกเจอเวลาเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเราใจดี
เออ ใจดี เออ
เออ
หลีกเลี่ยงเลยไม่ไป
า ไม่ต้อง
เออ
ไม่
ไป
เออซักก็ได้ก็ได้
ต้องไป อันนี้
ไอตอนแรกตอนแรกก็ไม่จ่ายหรอกพอมีผู้หญิงที่สวยมานั่งที่โต๊ะเอาแล้ว
เอาละใหญ่
อ้าว
แล้วโอ้
หล่อไง
อวบแล้วหล่อเลย
ตัวใหญ่เล
จ่ายแล้ว
ย
ใจใหญ่
หล่อ
รอ
เออ
อ่า
รอ
เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ฟังไว้นะคะคนวันจันทร์ยังไม่มีโอกาสปลดหนี้นะคะการเงินจะรั่วไหลเหมือนเดิม
ใช่เพ่ราะท่านใจดีไปหน่อยนึง
ใช
ถูกต้อง
อ่
ใจดีไป
ค่
า
แต่ก็ไม่ร้อย
ะ
หน่อยอ่า
คนร้อยคนก็จะเจ็ดสิบแปดสิบนะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
ใช่
วันอังคารค่ะหมอน้ำ
ไหนมาดูวันอังคารนะคะวันอังคารถามว่าปลดหนี้ได้หรือเปล่านะ
ได้ไหม
อืม
ตอนนี้เรามีเงินเก็บแล้วนะคะแต่ว่าต้องรู้จักใช้นิดนึงเพราะว่าไพ่อบายมุขก็ขึ้นมาอีกแล้วคล้ายๆ
อืม
เออ
กับวันจันทร์แต่ว่าอันนี้
เออ
อ๋อ
จะเหมือนมีความที่แบบข่มใจอ่ะจะข่มใจได้หน่อยแล้วก็พื้นฐานคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแล้วก็ใจแข็งอยู่แล้วไง
อ่า อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเพื่อนชวนไปแล้วใจอ่อนหมดอะไรแบบเนี้ยเขาจะเลือกไป
สรุปว่าปลดหนี้ได้ไหม
ปลดหนี้ไม่ได้
ปลดหนี้ยังไม่ได้
ยังไม่
วัน
อืม
ได้เลย
อังคารก็
ยังเป็น
ปลดหนี้ยัง
ยังไม่
หนี้อยู่
ไม่ได้
ได้
ต้องเก็บอีกสักพักหนึ่ง
อืม
อ่าแต่ก็คนวันอังคารก็ต้องเข้มแข็งนะ
ก่อน
อ่ะ
อ่า
ถือว่าดีกว่าวันจันทร์นิดนึง
ดีดีกว่า
ไหนดูวันพุธสิ
วันพุธ
ดีปะ
ถามว่าวันพุธปลดหนี้ได้หรือเปล่าวันพุธสามารถปลดหนี้ได้นะคะแต่ว่าพอปลดเสร็จแล้วแห้งเหี่ยวเหี่ยวมาก
อ่ะ มี ไม่มีอะไรเลย
ชีวิตเศร้า
ไม่เหลือแต่มันก็ดีอ่ะก็ดีอ่ะคนมีหนี้เนี่ยมันนอนก่ายหน้าผากนะไม่รู้ว่ามัน
ชีวิตแสน
เออ
จะมาเคาะประตูบ้านตอนไหนอ่ะ
เออลุงรู้รู้ได้ยังไง
จริงไหม กูเคยเป็น ไฟแนนซ์เอ่ยค่าบ้านเอ่ยค่าผ่อนบ้านเนี่ย
เออ มันจำเป็นต้องจ่าย
อืม
ธนาคารเดี๋ยวนี้มันมีแผนกโทรตาม
โทรตามทุกวันอืม
ใช่
เออ
อ่าก็นี่นะคะ
อันนี้ก็คือปลดหนี้ได้
ปลดหนี้
นี่ได้
แต่ก็ยังมีทุกข์อยู่
ได้ ใช่มี
ก็คือ
ทุกตอนหมด
ทุกข์อยู่เพราะว่า
ไม่มีเงิน
ไงหมด
มัน
เก็บ
แล้วหมด
หมดเออหมดเลยเงินเก็บ
อืม
หมดแล้วไม่เหลือ
อ่าแต่เราก็จะรู้สึกแบบโล่ง
อ่าแต่ก็ไม่เป็นหนี้ไง
แต่ถ้าถามลุงนะลุงชอบกว่าการเป็นหนี้นะ
ขึ้นนะคะเออ
เอาเออจริงๆจริงๆสำหรับคนวันพุธเนี่ยมีเกณฑ์เฉยๆที่จะปลดหนี้ได้แต่มันคือการ
ใช่
manage เรื่องของการเงินของเรา
ใช
อืม่
อาจจะเก็บให้ได้มากขึ้นหน่อยหรือประหยัดมากขึ้นอีกนิดอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนวันพุธเนี่ยปลดหนี้ได้เช่นกัน
อืม
เออ
ครับ
อ่าส่วนคนเกิดวันพฤหัสนะคะ
พฤหัส
ค่ะ
อันนี้สามารถปลดหนี้ได้ค่ะ
อืม
ยังพอมีเงินเก็บไว้ใช้สอยอยู่ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันดีขึ้นเรื่อยๆวะ
ดีอ่ะดีดีดี
เอออันนี้
เนี่ยดิจันทร์อังคารพุธถึงวันพฤหัสเนี่ยมันจะดีขึ้นตามอย่างนี้เลยนะ
วันพุธพฤหัส
ใช่ใช่
เออ
เออ
วันอาทิตย์ต้องดีมากแน่ๆ
ค่อยค่อยค่อยๆดีขึ้น
ใช่วันที่ที่แถวที่
เออ
อ่า
ขาดรอรอ
สามารถปลดหนี้ได้มีเงินเหลือที่จะใช้แต่ว่ายังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มเหนียวเท่าไหร่ไม่สามารถแบบเออเป็นแม่เปย์ได้หรือว่าจะไปช้อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยอ๋อ
เออ เออ ขอให้มันเหลือเหอะ
เหลือนิดหน่อย
คือจริงๆ
เหลือนิดหน่อย
เออ
จริงๆในยุคในยุคแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่เรามีเงินพอกินพอใช้แหละ
เหลือนิดหน่อย ใช
ใช่
ครับ
อาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะซื้อกระเป๋าใบละหลายหลายแสนได้แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเราดีมากแล้ว
่
ขอให้ไม่มีหนี้ก็พอ
อืม ทำไมต้องซื้อกระเป๋าด้วยซื้ออย่างอื่นก็ได้
ถูกต้อง อันนี้เนี่ยเรื่องความเป็นส่วนตัว
เออ
เออ
แล้วเราเราส่วนตัวแล้วนะ
ใช่คิดอย่างเดียวแล้วจะซื้อกระเป๋าซื้อไปทำไมนักหนาเออ
อันนี้นะคะพอถึงวันศุกร์ใช่ไหมถามว่าปลดหนี้ได้ไหม
อ่า
วันศุกร์ปลดหนี้ได้
อ้าว
พอหนี้เก่าหมดหนี้ใหม่เข้ามาเสริมเลย
อ้าวมันไม่ได้ดีขึ้น
อ่าอันนี้คือ
เดี๋ยว
ไปตลอดนี่
ถามนิดนึงสำหรับคนวันศุกร์หนี้เนี่ยมันเกิดจากเราหรือเกิดจากคนอื่นด้วย
จริงๆเกิดจากเหมือนคนรอบตัวมากกว่า
คนรอบตัวอาจจะไม่ใช่เราเป็นคนไป่กู้ไม่ใช่เราเป็นคนไปซื้อ
ใช ใช่
ภรรยา
เป็นคนอื่น
เหมือนประมาณว่า
ถ้าเกิดเป็นสามีก็ภรรยาถ้าเป็นภรรยาก็สามีนั่นแหละหรือลูกเต้า
ใช่จะออกแนวเป็นอ่าลูกเต้าสามีภรรยาเกิดอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อืม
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 ทำให้เราจะต้องแบบเออเอาเงินไป support เขาอีก
เรื่องนี้มันจำเป็นว่ะ
ใช่
บางทีมันจำเป็น
อ๋อ
มันมันมันไม่ได้เนาะ
น่ะเออเราไม่อยากเป็นหนี้หรอกแต่อ้ยู่ๆเนี่ยเรามีตังค์พอขนาดเนี้ย
มันเลี่ยงไม่ได
อืม
ไอ้ลูกมันไม่สบายอ่ะเราไปทิ้งมันได้ยังไงล่ะ
อืม
ใช่ในในใน
เหมือนเหมือนเหมือนดวงผมอะถ้าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเงี้ยเดี๋ยวพ่อป่วยบ้างเดี๋ยวเมีย
เออ
ในใน
ป่วยบ้างลูกป่วยบ้าง
เมียขาหักเมียพิการ
ฮะเอ้ย
ใช่
ไอ้แหม่มเดินขาเป๋
เอ้ยเอ้ยโอเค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 เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเอาแค่นั้นพอว่าเกิดอุบัติเหตุมันต้องมีทางออกของเงิน
เดี๋ยว ขยายนิดนึงว่าคำว่าหนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการซื้ออย่างเดียว
เออ
ใช
เรื่องเจ็บป่วย
เออ
่
แล้วเราต้องจ่ายอันนี้ก็ถือว่า
มันจำเป็นต้องจ่าย
ใช่
เป็นหนี้ที่เป็นก้อนบัตรเครดิต
ไง
ใช่ค่ะ
นี้ถือว่าเป็นหนี้เหมือนกันถูก
ใช่
ครับผม
ไหมคะ
ถูก
อ่
อ่ะ
ต้อง
วันของเราแล้ว
า
วัน
ทีนี้
วันเสาร์
เสาร์
วันเสาร์
ยิ้มยิ้มอะไรหมอ
อยากจะบอกว่าทำไมโชคดีขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้อันเนี้ยปลดหนี้ได้นะคะแล้วก็มีเงินมีเงินก้อนโตเข้ามาด้วย
อุ้
เฮ้ย
ย
เอออยู่ๆมีคนโยนทรัพย์มาให้
มันโช โชคลาภหรืองานการที่ทำหรืออะไรหรือว่ามีโชคลาภเลยโยนทรัพย์ให้อ่ะถือว่าโชคลาภ
มันมันจะเป็นแบบกึ่งกึ่งเกี่ยวกับการงานด้วยค่ะ
การงานด้วยแต่ว่ามึงไป
เกี่ยวกับการงาน
เหมือนแบบ
ทำอันนี้ให้กูสิแล้ว
รวยปังใน
อ่า
กูจะได้ยอดขนาด
ช่วงนี้
ใช่
นี้
เออ
รวยปังในช่วงนี้
รวยปัง
ไอ้ปาย
โอ้ย
นี่
เห็นไหมล่ะ
มันของหนูหมอค่ะอยากกินอะไรบอกเลยค่ะ
โอมากาเสะ
ไม่บอกบอก
ไปสั่งพิซซ่ามา
บอกก่อนว่าหลายคนดูรายการเราแล้วบอกว่าโหยดวงจะปังเราไปเหมือนซื้อลอตเตอรี่เลยแล้วหยุดทำงานอันนี้ไม่ได้นะ
เออ
อันนี้ไม่ได
คะ
อ่า
ไม่ได้การปลดหนี้ของเราหมายความว่าเราอาจจะมีโอกาสเคลียร์หนี้มีเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้ถูก
้ ไม่ได้เลยเออ ใช่ค่ะ ใช
ทุก
ไหม่
ถูกต้อง
ดวงทุกดวงไม่หยุดอยู่กับที่ทุกคนต้องทำต่อไปไม่ใช่ว่า
เฮ้ย เออ ครับ
ใช
ดวงตัวเอง่ดีแล้วหยุดทำอะไรไม่ได้นะ
หยุดทำ ไม่ได้สรุปวันเสาร์ดีมากมี
อ่า
วันเสาร์ดีมาก
โอกาสปลดหนี้ไม่พอจะมีเงินก้อนโตกลับมาด้วย
อันนี้ดีกว่าทุกวันเลยนะเนี่ยวันเสาร์เนี่ย
ดีกว่าทุกวัน
เงิน
อ่ะที่
เดี๋ยว
เงินก้อน
ของนรงค์
มึงเจอวันอาทิตย์ดีที่สุด
โต
อ่ามา
เงินก้อนโตเนี่ยอาจจะเป็นเงินโบนัสก็ได้เป็น
เอ
อ่
อ
โบนัสหกเดือนหนึ่งปีอะไรแบบเนี้ย
า
ของกูนี่
เออ
อ่ารวยเลย
ถูกรางวัลเล็กต้นลอตเตอรี่เลยไงเบอร์
อ่ามามามาดูมาดูวันอาทิตย์ดีกว่า
วันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ฟัง
ถามว่าวันอาทิตย์ปลดหนี้ได้ไหมปลดหนี้ได้แน่นอนค่ะ
อืม
แต่ว่าการเงินไม่ได้ดีขึ้นมากเราอ่ะมีความหวังว่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะค่อยๆดีมันจะแบบไม่ได้ดีแบบ
เออ อ้าว ครับ อืม
ที่ที่กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่กูยัดเงินใต้โต๊ะให้หมอเมื่อกี้เนี้ย
เป๊ะปัง
ไม่ได้ช่วย
ทำไมไม่ใช้มันไม่ทำให้
หมอก็มีจรรยาบรรณหมอก็
อะไรดีขึ้นฮะ
โอ้ย
มีจรรยาบรรณตามไพ่
มันทำอะไรไม่ได้เพราะผมยัดเยอะกว่าผมฝั่งนี้เลยเห็นแบงค์ด้วย
ฮะ ตีปลดหนี้ได้
ปลดหนี้
อ่า
แต่การเงินไม่ได้ดีขึ้น
ได้ ไม่ได้ดีขึ้นแบบปังเป๊ะแบบสิบเต็มสิบอะไรแบบนี้
อ่
ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ว่าค่อยๆดี
า
ค่อยๆดีขึ้นไม่ถึงกับเลวร้ายคือดีกว่าจันทร์อังคารอ่ะเอ
ขึ้นอ่า ใช่
อ
คืออันเนี้ยเป็นดวงที่ดีลำดับที่สามก็ได้เลย
เออถือว่าโอเคถือว่าโอเค
อ่า ใช่
ก็สุดยอดคือจริงๆแล้วอ่ะทุกดวงอ่ะมันมีเรื่องการงานการเงินรวมอยู่แล้วหมดแหละ
เนาะ
ใช่
เดี๋ยวมาสรุปนิดนึงสำหรับคนที่เมื่อกี้มาอาจจะฟังไม่ทันเอ๊ะเราเกิดวันไหนเอ๊ะฉันยังไงนะ
ครับ
วันพุธนะคะปลดหนี้ได้แต่กระเมียดกระเมียนหน่อยนะคะต้องประหยัด
เออ
ใช
อยู่ดี
่
วันพฤหัสนะคะปลดหนี้ได้เช่นกันค่ะมีเงินเหลือเก็บแต่อาจจะไม่มาก
ใช
เออ
อ่ะก็ต้องใช้เงินแบบระมัดระวัง
่
ครับ
ส่วนวันศุกร์นะคะหนี้เก่าไปหนี้ใหม่มาแน่นอนจ้ะแม่เพราะฉะนั้นคือก็ใช้อะไรก็ประหยัดประหยัดหน่อยละกันส่วนวันเสาร์นะคะ
เสาดีมาก
ดีมากปลดหนี้ได้ไม่พอแถมยังได้เงินก้อนโตอีกด้วยส่วนวันอาทิตย์นะคะปลดหนี้ได้เช่นกันแต่ว่าการเงินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังไงก็ตาม
จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนจันทร์อังคารจันทร์อังคาร
จันทร์อังคารก็ยังไม่สามารถปลดหนี้
ไม่ดีไม่ดี
อ่า
ได้นะคะแต่ไม่ว่าจะเกิดวันไหนเรื่องการเงินเป็นเรื่องที่เราต้องระวัง
ใช
คิดที่จะช้อปปิ้งอะไรก็ลองดูการเงินนิดนึงอาจจะไม่มีหนี้ตอนแรกไม่มีตอนนี้มี
่
อืม
หนี้แล้ว
อ่า
อื
ใช่
ใช่
ม
ก็ใช้เงินให้ระวังกันแล้วกัน
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
ใครเกิดวันไหนนะคะก็เอากลับไปพิจารณานะคะวันนี้ขอบคุณหมอน้ำมากนะค
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
จ้
ขอบคุณคร
ค่ะขอบั
า
บ
คุณค่ะ
เอาล่ะข่าวก็สนุกนะคะดวงเราก็ปังนะคะติดตามพวกเรานะคะได้ในแอปพลิเคชัน DotPlay นะคะวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ